กรุงมุตุนิยมิทยาพอยโยฮัวรอสาตาปิลาเวล จะขอบ่าไงคือไทยมีกอคัลลมกะวิออย่าแหล่ติชะฮปาปลือระพอตาลุอิดุโยเจและกะลาตุเวติชะสันตาเลนชะเตนีติชะาปาอตุบาฮปาวิออย่าเฉาะคัลลุไงคือไทยมีกอคัลลุมหัวกอมาเลมุยีติดีมุคือลาตุโยเจออรรทะเลมุยีลุลาเลลาเปลือขอน้ออมมืออมมืกอและกะเกตุโยเจแน่และจะขอเป่าแหลมุกะวิออย่าเมื่อมาลุอิโกทกะมุกะวิออย่าแหลเนี่ยขอเป่าอินย์ฮปาฟิฟร ฮาปาทักขะไก่กอเลก้าไตรโยจิแม่และจะขอบวิออย่าแลกวิอซ่าลโกอันยุขอเขยตอมากะเจยกงไงคือไทยมีกอโลกาเช่น้คือแลมุยิอีคืออย่าปิลาพ่อเชียวแม่มุกะวิออย่าลุยลาปานิวิโยอเจ้าย่าปีปาวิทาปัตองาคือเตีกาลิเลกะเชษาจอกรสพอวิทาอายีอยู่และวหาชิยอตุยยอดยากาคเดนฮัสซันดากิสิแม่อบุจวิอรอเพวิทาปัตอตาลลืปีกดไลค์กดแชร์นิมาสอหายติผา ปีลาเพลวิโยอโบเจากรุมุตุน่ยมิทยาพ่อยเยอห์หรอรอซาตาปีลาเวล่าจะเขาบ้างอ่ะคือไทมีงก์อัลโมกะวิออย่าแล ติชฮาปาเปลราพอตาลุยตูโยเจและกาลาตุเวติชสุนตาเลนชุดเอี้ติชฮาปาออตุบาฮาปาเวออยาเฉาคโลงาคือท้ายมีกอเคโลมือหอกมาเลมืยีติดีมือคือลาตุโยเจออรอทาแลมืยีลุลาแลลาเปลขอน้อออเมออเมกอแลกะไกตูโยเจแน่แล้จะขอเป้าแลมุกกาเวออยาเมื่อมาลุยกุทอกามุกกาเวออยาแลเนขอเป้านี้ฮาปาฟิฟไรฮาปาทากระไก่กอเลกะไกตูโยเจแน่แล้จะ ขอวิทยาแลก็วิอัซาโลโกอันนีขอเขยตอมากะเจอย่ากง่ายคือไทยนมีวิอัลโลกาชัดนี่คือแลมุยิคืออัยาปุราพอดเชียวแม่มุกะวิอัลยาลุยละปานิวิโยอาเจ้ายาปีปาวิถาปตอง่าคือเตีกลิเลก้าเชซาจซาพ่อวิถาอี้อยู่แลฮาชิยอตุยอยยากาคาเดนฮัสซันดากิสิแม่อบูจาวิอัลรถเพวิถาปตอตาลลุปีกดไลค์กดแชร์นิมาสอหายเตยผาปีละเพวิโยอบูจ้า กรมอุตุนิยมวิทยาพ่อเยอหัหรอซาตาปิลาเวล่ จะขอเป่าไงคือไทยนมีก๋าขล่มกะวิอย่าแล่ได้ชะฮปาปิร์ลพอตาลุือดูโยเจและกาลาตุเวติชะสุนตาเลนชะเตนีได้ชะฮปาอุตุบะฮาปาวิอย่าเอาะขลุ่มงคือไทยนมีก๋าขลุมุูฮอกอมาเลมุยีติ้ดีมุคือลาตุโยเจออรรทะเลมุยีลุลาเลลาเปิขอเนาะออมมืออมมืกอาเลกะเกตุโยเจแน่และจะขอเป่าแลมุกะวิอย่าเมื่อมาลุือโกทกามุกะวิอย่าแลเนี่ยขอเป่าเนี่ยาปาฟิฟไร หาปาทากะไก่กอเลกะไกตุโยจนแอนและจะขอวิอยาแลกะวิอซาลโกอันยุขอวิตอมากะเจอยางง่ะคือไทยมีกอโลกาชื่อทคือแลงวิอีคือออยาปุระพ่อเชียวแม่มกะวิออยาลุยลาปานิวิโยอเจ้าอยาปีปาวิทาปัสอังคือเตีกาลิเลกะเชซาจซาพอวิทอาอี้อยู่แลฮาชิยอตุยอแยกกาขเด่นฮัสซันดักอิสิแม่อบุจาวิอรอเพวิทาปัตอตาลืปีกดไลค์กดแชร์นิมาสฮะไอติพะ ปละเพยวิโยอบูแจ